ถ่ายรูปลงสตอรี่เว้ย
สวัสดีครับจากช่อง พ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับอ้าวมื้อนี้กับวันที่สิบสี่ แล้วนะครับกสีสรุป เซียนต่างๆให้เบิ่งกันนะครับ ก่อนจะดูคำเตือนคำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายแรงสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาไปดูกันเลย เซียนท่านแรกนะครับ เซียนโพตากนะครับ วิ่งบนล่างสามกับเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ดนะครับให้ตัวเดียวโพดโพนะครับ อันนี้เซียนโพตากนะครับ ท่านที่สองอาจารย์เมืองพลครับ อาจารย์เมืองพลเหล็กวิ่งยังบ่เคยหลุดนะครับวิ่งบน สามให้ สามห้าสามเจ็ดนะครับวิ่งล่างสามอีก ล่างสิมีสามห้าหกนะครับจับ หมุนเวียนกันนะครับ ให้ สามห้าห้าสามสามหกหกสาม ห้าหกหกห้านะครับอาจารย์เมืองพลนะครับ นี่เป็นคือของอาจารย์เมืองพลนะครับ อ้าวเบิ่งต่อไปนะครับ วิ่งบนอาจารย์นครเพ็ญนะครับ หลักร้อยศูนย์ สี่หกหลักสิบสามสี่ หลักหน่วยสามห้าเจ็ด หลักหน่วยบนขี้นะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับ ถามว่ามักเอาขี้ใส่หน่วยนะครับ หลักหน่วยบน อ่า ศูนย์สามห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ สามห้าสามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับอาจารย์นครเพ็ญนะครับเบิ่งนะครับเด้อ อ้าว อาจารย์นครเพ็ญ อันนี้ ล่างอาจารย์นครเพ็ญนะครับแต้มล่างนะครับแต้มล่างนะครับแต้ม ชุดล่างนะครับ จับมา เลือกชุด ที่ดีที่สุดแล้วนะครับจับมา มีสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้า ห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ สามสามเข้าแต้ม เข้าแต้ม หก สามห้า เข้าเด่น สามเจ็ด เข้าเด่น สามเก้าเข้าแต้ม ห้าสามเข้าเด่น ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เข้าแต้มเข้าเด่นนะครับห้าเจ็ด เข้าแต้มเข้าเด่นนะครับ เอาเพียงใด เอฟ ซี อันนี้คือสรุป ของเซียน หวย ให้เบิ่งกันแล้วนะครับ เซียนหวยนะครับ อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอันนี้ อาจารย์เมืองพล อาจารย์เมืองพลก็ให้สามเจ็ดเจ็ดสามสามห้าห้าสาม อาจารย์นครเพ็ญก็ให้คล้ายๆกันนะครับเซียนโพตาก ก็ให้คล้ายๆกันนะครับ เอา เอฟ ซี ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้ทำมาให้เพื่อเป็นแนวทางสรุปให้เบิ้งนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าถ้าอยากให้ดูสูตรหวยให้ไปดูสูตรช่องอาจารย์นครเพ็ญนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอกราบสวัสดีครับ